ครับผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับศึก ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์ศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ รับชมตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเปิด ทู โฟร์ ยู หมายเลข ยี่สิบสี่ ครับหลังจากการชั่งน้ำหนักครับ YouTube Nattee Channel นะครับผมณัฐพิชยินดีนะครับก็ทำคลิปวิเคราะห์คู่มวยในรายการให้ฟังกันครับให้ชมกันครับนี่คือคู่มวยในรายการนะครับมาดูคู่แรกของรายการครับฟ้าวันใหม่ชอไทยเศษครับ เจอกับคู่ปรับเก่าน้ำพุไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเปลี่ยนสีเสื้อใหม่นะครับเจอกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสอง เท่าเดิมครับฟ้าวันใหม่ครับมวยฝีมือครับมวยฝีมือจัดนะครับส่วนเจ้าน้ำพุก็เป็นมวยเตะต่อยรุนแรงครับอาวุธรุนแรงนะครับก็ผ่านสายตา เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ได้ชมกันมาหนึ่งครั้งแล้วครับเสมอกันมานะครับไฟนี้นะครับฟ้าวันใหม่นะครับบอกว่าซ้อมมาดีครับ ส่วนเจ้าน้ำพุก็ดีฝ่าเก่าครับนะครับก็ต้องติดตามครับคู่นี้ครับแต่ถ้าถามผมว่าผมชอบใครนะครับผมก็ยังชอบไปที่ฟ้าวันใหม่ชอไทยเศษนะครับเปิดหัวคู่แรกครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเมื่อวานก็พลิกนะครับพลิกสิบวันหนึ่งนะครับคู่แรกนะครับครับคู่ที่สองของรายการครับก้องบูรพาทิศท่าไม้นะครับจะเจอกับแอดเทวดาตอสุรัตน์นะครับต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับก้องบูรพารุ่นพี่ครับเตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับต้นๆนี่มีโอกาสเช็คบินได้ครับส่วนแอดเทวดานี่สายตาดีฝีมือจัดครับก็คู่นี้นะครับผมชอบไปที่ฝีมือครับแอดเทวดานะครับตอสุรัตน์นะครับน่าจะชนะท้ายๆไปปลายๆนะครับ ครับส่วนคู่ที่สามของรายการครับสแกงามจิตเมืองนนท์นะครับจะเจอกับยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับต่างศึกต่างสายครับคู่นี้ครับสแกงามนี่ ก็บูบ้านะครับเตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับ สไตล์พันเตี้ยนะครับ แล้วก็เป็นมวยที่เดินได้ห้ายกครับ ส่วนเจ้ายอดกล้าครับยอดกล้าพอวิเศษยิมนี่ก็เป็นมวยฝีมือนะครับฝีมือดีครับครับคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับผมชอบที่ยอดกล้าครับสามคู่ที่ผมชอบมวยฝีมือนะครับสามคู่แรกนี่ผมชอบมวยฝีมือหมดเลยนะครับ ก็คู่เอกของรายการครับคู่เอกของรายการกับปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับต่างศึกต่างสายครับเจอกับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ไฮไลท์อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่เอกของรายการนะครับกัปปิตันครับกัปปิตันนี่ ก็เห็นเห็นครับเตะขาต่อยหมัดในดีนะครับมีทุกอย่างครับครบเครื่องเป็นมวยครบเครื่องนะครับส่วนเจ้าหนึ่งล้านเล็กนี่ก็จะเป็นมวยที่ ต่อยเตะนำมาจับในนะครับจับในนะครับมีศอกอ่ามีศอกมีฝังหน้าฟันศอกนะครับคู่นี้นะครับสนุกครับ เย่นผมว่าต้องเย่นกัน ตั้งแต่ยกหนึ่งจนถึงยกห้าครับคู่นี้สนุกนะครับต้องจับตาดูนะครับแต่ใจก็ยังชอบที่กัปปิตันนะครับกัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับเตะต่อยนะครับรุนแรงนะครับเตะขาก็รุนแรงนะครับก็วัดส่วนเจ้าหนึ่งล้านเล็กนี่คงต้องวัดกับกัปปิตันได้ วงในนะครับถ้าจะชนะได้ก็ต้องชนะวงในนะครับครับก็ยังชอบไปที่กัปตันนะครับนี่คือสี่คู่แรกนะครับสี่คู่แรกถ่ายทอดทาง ทู ฟอร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่นะครับครับจบจาก ทู ฟอร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่นะครับ
ไม่เป็นไรแล้วพี่ได้แล้วเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรครับที่เราไปถามเขาไม่ได้เรียงคู่มาไง
มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ ชาติเกรียงไกรอภิชาติมวยไทยยิมนะครับเจอกับธรรมโทจิตอาสาบางแก้ว
ครับไม่เป็นไรเรียบร้อยแล้วถามน้องมาแล้วน้องส่งมาแล้ว ครับ
นะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับ
ครับผม ครับพี่
คู่นี้ก็เป็นมวยรุ่นใหม่นะครับมวยดาวรุ่งนะครับชาติเกรียงไกรนี่ก็เป็นมวยฝีมือนะครับธรรมโทนี่มวยเข่านะครับ
พรุ่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยส่งกำลังทำไอ้นี่อยู่ ครับเดี๋ยวส่งไปให้ครับพี่พรุ่งนี้ขอช่องสามด้วยนะ
คู่นี้ก็ อา อาจพลิกไปพลิกมาครับนะครับต้องจับตาดูครับช่องห้าอาถ่ายทอดทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ
ผมไปไกลไง ไปไกล ครับ
ครับคู่ที่หกของรายการครับก้าวฉัตรโรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับจะเจอกับเพชรพัทยา
ว่าวันนี้ ใช่ครับบอกแล้วครับพี่เดี๋ยวไป ครับ
เพชรพัทยาเพชรอาศิเพชรอาศิละนะครับ
ครับผม กลับบ้านแล้วครับผมพี่ขอบคุณครับ
ก้าวฉัตรนะครับซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับ อ่าก้าวฉัตรนี่ก็เป็นมวยเตะต่อยจับในนะครับ ส่วนเจ้าเพชรพัทยานี่มวยฝีมือวงนอกนะครับเตะต่อยเหมือนกันครับเตะต่อยรุนแรงนะครับก็โชว์ผลงานอยู่ที่แม็กนะครับที่พัทยาเป็นประจำนะครับคู่นี้นะครับก็อาจจะพลิกไปพลิกมาได้ หลายรูปแบบครับแต่ก็ยังชอบไปที่ก้าวฉัตรนะครับรูปร่างนะครับรูปร่างแล้วก็ความเด็กนะครับความความสดนะครับความสดของร่างกายนะครับครับคู่ที่เจ็ดของรายการนะครับ วันมาริโอตวนมาตินครับอดีตนักชกดังนะครับเตะต่อยรุนแรงนะครับวันมาริโอนะครับก็จะเจอกับกึกก้องสิบสามเหรียญรีสอร์ทหรือว่ากึกก้องผู้กองหยัดสืบอุดมสุขนะครับก็เป็นมวยเตะต่อยรุนแรงเหมือนกันครับจับในนะครับฝังหน้านะครับคู่นี้นะครับต้นต้นวันมาริโอ กดหล่นได้ครับสามารถที่กดหล่นได้นะครับแต่ถ้ากดไม่หล่นก็เหนื่อยไปครับเจอกึกก้องจับในเมื่อไหร่ก็อาจจะเสร็จนะครับคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับผมชอบไปที่คนไทยครับกึกก้องครับนะครับ วัดท้ายๆไปปลายครับวัดท้ายๆไปปลายนะครับต้นๆอาจมีเสียวครับครับคู่เอกช่วงถ่ายทอดมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับทาง Facebook นะครับทางเพจนะครับแล้วก็ YouTube นะครับโดโดมอราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับจะเจอกับนาบิลนะครับนาบิลนักชกจากฝรั่งเศสนะครับสูงยาวมากครับ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับส่วนโดโดนี่สูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเองนะครับห่างกันเกือบยี่สิบเซนนะครับพูดกันง่ายๆนะครับคู่นี้ครับฝีมือกระดูกมวยนะครับไม่ต้องพูดถึงครับโดโดผ่านเบอร์ใหญ่มาเยอะครับ นะครับโดโดผ่านเบอร์ใหญ่มาเยอะนะครับแต่เจ้านาบิลนี่ไม่ธรรมดาเลยครับขุนเข่าทะลุฟ้านะครับแทงทีใดนี่ ถ้าแทงถูกนี่กระเด้งเป็นกุ้งนะครับนะถ้าแทงถูกนี่กระเด้งเป็นกุ้งนะครับคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับถ้าฟาร์มเก๋าฟาร์มเป็นมวยนะครับอยู่ที่โดโด้นะครับถ้าฟาร์มใหญ่นี่ก็อยู่ที่นาบิลนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่มวยตัวใหญ่ครับชอบนาบิลนะครับนาบิลวีนัมมวยไทยนะครับนักชกลูกครึ่งนะครับฝรั่งเศสนะครับ ครับนี่คือคู่มวยในรายการนะครับของศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับศึกมวยมันวันศุกร์นะครับก็มีถ่ายทอดนะครับทาง ทู ฟอร์ ยู หมายเลข ยี่สิบสี่ นะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับถ่ายคู่กับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับนะครับคู่มวยในรายการนะครับแปดคู่ของวันนี้นะครับครับ วันนี้นะครับผมชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นเจ้าฟ้าวันใหม่นะครับ แล้วก็ มวยในดวงใจที่ชอบอีกคนก็คือเจ้ากัปปิตันนะครับ ส่วน ช่วงเพจนะครับในทอดเพจนะครับ ผมก็ชอบไปที่นาบิวนะครับครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ มาให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนมวยได้ชมกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ